ครับสวัสดีนะครับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับช่องตาต้าวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอล3คู่นะครับเป็นลีกอังกฤษนะครับอังกฤษพรีเมียร์นะฮะ กับอีกลีกหนึ่งนะครับนะลาลิก้าสเปนนะครับ มา ที่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกนะครับเป็นเบอร์ลี่พบกับบอร์นมัธนะครับอยู่ในลีกพรีเมียร์นะฮะ จะเตะกันวันที่3 มีนา 67 นี้นะครับเวลา 2 ทุ่มนะครับนะสถิติพบกันของคู่นี้นะครับบอร์นมัธนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ไป2-1นะ มาดูผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมนะที่ผ่านมากันบ้างนะครับ ผลงานทางเบอร์ลี่นะครับแพ้ให้คริสตัลพาเลซ3-0เนาะ มาดูฝั่งทางบอร์นมัธบ้างนะครับนะบอร์นมัธนะครับนะเสมอ เลสเตอร์ซิตี้ไป 0-0 นะครับนะ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้ง2ทีม6นัดที่ผ่านมากันบ้างนะสถิติรวมนะครับ ผลงานทางเบอร์ลี่นะครับนะยังหาชัยชนะยังไม่เจอนะครับนะเสมอชนะ0เสมอ2แพ้4ยิงได้5ประตูและเสีย17ประตูนะครับจากการลงสนาม6นัดที่ผ่านมานะครับ มาดูทาง บอร์นมัธกันบ้างนะครับนะชนะ0เสมอ4แพ้2ยิงได้5ประตูนะครับและเสีย8ประตูจากการลงสนาม6นัดเนาะ เอาคู่นี้นะฮะ สถิติพบกันล่าสุดนะครับนะก็บอร์นมัธก็ชนะไป 2-1 นัดนี้ก็น่าจะไปทางบอร์นมัธเช่นเดิมนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นแมนซีพบกับแมนยูนะครับลีกเดียวกันเลยนะครับสถิติพบกันล่าสุดนะครับแมนยูนะครับ แพ้ให้กับแมนซี3-0เลยนะครับ มาดูผลงานล่าสุดนะของทั้งสองทีมที่ผ่านมากันบ้างนะครับนะ ผลงานล่าสุดของทางแมนซีนะครับชนะลูตันทาวน์ไป 6-2 นะครับนะ6-2เลยนะครับ มาดูทางแมนยูกันบ้างนะครับนะแมนยูนะครับเอาชนะนะนอตติงแฮมไปนะครับ1-0เนาะ มาดูฟอร์มการเล่น6นัดที่ผ่านมากันบ้างนะทั้ง2ทีมกันเลยนะครับผลงานล่าสุดของแมนซีนะครับโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมนะครับนะชนะ5เสมอ1แพ้0ยิงได้14ประตูและเสีย4ประตูจากการลงสนาม6นัดนะครับ มาดูทางแมนยูกันบ้างนะครับนะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนะชนะ5เสมอ0แพ้1ยิงได้13ประตูและเสีย7ประตูจากการลงสนาม6นัดนะฮะ ทีมนี้ผมส่วนตัวผมก็ไปแมนซีอยู่แล้วนะครับ อีกคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่เลอัลมาดริดนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับมาดริดพบกับ เลอันเบติสนะฮะ คู่นี้เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะครับนะ สถิติพบกันล่าสุดของคู่นี้นะเสมอกันอยู่ที่ 0-0 นะครับผลงานล่าสุดนะครับนะ2นัด ผลงานล่าสุดของทั้ง2ทีมนะ ผลงานล่าสุดของทางมาดริดนะครับแพ้ให้นะ บินเบา3-0เลยนะครับมาดูของทางเลอันเบติสบ้างนะครับนะชนะนะบินเบาเหมือนกันนะครับนะแต่เอาชนะบินเบา3-1นะฮะ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุด6นัดที่ผ่านมาทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผลงานของมาดริดนะฮะชนะ1นะครับเสมอ 1แพ้4ยิงได้7ประตูและเสีย8ประตูจากการลงสนาม6นัดนะครับ ส่วนทางเลอันนะครับนะชนะ2เสมอ3แพ้1ยิงได้7นะครับนะยิงได้7ประตูและเสีย4ประตูนะครับจากการลงสนาม6นัดที่ผ่านมาคู่นี้นะครับนะไปทางอันนี้ดีกว่านะพี่ มาดริดดีกว่านะฮะ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ